หลังจากได้พูดคุยกับคุณกีตาร์ถึงความชอบและความใช่ในความเป็นเธอกันแล้ว คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องตามคุณคิดไปเลือก location ในการถ่ายทอดความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณกีตาร์ปฏิญญาเกี่ยวข้องกันแล้วล่ะครับ ซึ่ง location สุดพิเศษในครั้งนี้ก็คือที่โรงแรมดุสิตธานี โรงแรมระดับ 5 ดาว ใจกลางกรุงเทพมหานคร ที่เต็มไปด้วย location สุดพิเศษมากมาย อาทิเช่น ห้อง library ห้องรับรองสุดคลาสสิก เพราะทันทีที่คุณเปิดประตูก้าวเข้ามาในห้องนี้ คุณก็จะได้พบกับตู้กระจกไม้อันอ่อนช้อยทั้งสองด้าน ที่ถูกรังสรรค์ขึ้นมาเพื่อเก็บรวบรวมหนังสือสำคัญๆที่หาอ่านได้ยากในปัจจุบัน และทันทีที่เปิดประตูเข้ามาภายใน คุณก็จะได้ตื่นตาตื่นใจไปกับโครงสร้างของห้องนี้ที่ถูกสร้างขึ้นด้วยไม้แทบทั้งหมด แถมยังสามารถมองออกไปเห็นสวนสวยด้านนอกได้อย่างสุดผ่อนคลาย และที่พิเศษกว่านั้นก็คือ ของตกแต่งในแต่ละมุมของที่นี่ที่เต็มไปด้วยของสะสมโบราณมากมาย ที่รับรองว่าที่นี่จะเป็นอีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจในการถ่ายภาพครั้งนี้มากๆครับ โซน lounge bar ที่คือเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจของที่นี่ เพราะคือมุมรับรองแขกที่ถูกตกแต่งไปด้วยการผสมผสานความเป็นไทย และความเป็นโมเดิร์นได้อย่างลงตัว ซึ่งคืออีกหนึ่งมุมที่ไม่ควรพลาดครับ ห้อง function cellar ห้องพื้นที่กว้างที่ถูกตกแต่งไว้ในสไตล์โมเดิร์นด้วยโทนสีดำทองและสีแดง ซึ่งห้องนี้ถูกแบ่งโซนต่างๆไว้อย่างน่าสนใจ โดยเฉพาะห้องเก็บไวน์สุด exclusive ห้องนี้ที่น่าสนใจทีเดียวครับ โซนเบญจรงค์ Terrace พื้นที่สีเขียวบริเวณ outdoor สุด relax ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อการพบปะสังสรรค์ท่ามกลางธรรมชาติในใจกลางกรุง ซึ่งที่นี่คุณจะได้สัมผัสกับน้ำตกใสเย็นและเหล่าปลาคราฟมากมาย ภายในมวลหมู่ต้นไม้น้อยใหญ่ที่เป็นอีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ
มุมกระจกอันนี้ก็ดูน่าสนใจดีนะครับ ดูเป็นช่องแสงที่ค่อนข้างใหญ่แล้วมองออกไปเนี่ยก็เห็นเป็นต้นไม้ดูร่มรื่นดีครับ น่าจะดีเลยครับตรงนี้หนึ่งน่าจะได้หนึ่งมุมเดี๋ยวไปดูว่ามีมุมอื่นมุมไหนอีกครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูในห้องอาหารครับว่าจะมีมุมไหนให้เราถ่ายได้บ้างหรือเปล่า มุมนี้ก็ดูน่าสนใจดีนะครับ ดูเป็นมุมนั่งเล่นแล้วก็ ดูเรียบๆโกโก้น่าจะเข้ากับ character แล้วก็สไตล์ของคุณกีตาร์ แต่จริงๆพอถ่ายออกมาแล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบโทนสีของพื้นกับองค์ประกอบตรงนี้สักเท่าไหร่ครับ แถวนี้ก็มีเส้นสายอะไรให้ดูน่าเล่นเยอะดีครับ น่าจะเหมาะกับ character ของคุณกีตาร์มีทั้งความอ่อนช้อยนะครับ แล้วก็มีเส้นสายที่เป็นตรงๆกับ สถาปัตยกรรมข้างในครับ น่าจะมีลูกเล่นตรงนี้ได้เยอะ แล้วก็ที่สำคัญก็ดูเป็นโซนที่ค่อนข้างจะสมัยใหม่กว่าโซนอื่นๆในโรงแรมครับ จริงๆมุมตรงนี้น่าจะได้หลายมุมนะครับ ก็ได้ความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ อยู่ในสวนต้นไม้ดอกไม้เนี่ยก็แสดงถึงความเป็นผู้หญิงได้ครับ
เอาละครับ นี่คือ location ทั้งหมดที่น่าสนใจในที่แห่งนี้ ว่าแต่คุณคิดจะเลือกใช้ location ไหนหรือมุมอะไรในการถ่ายภาพพิเศษในครั้งนี้ ไปฟังกันครับ
Location นะครับที่วันนี้ที่ดูก็จะมีห้องนี้ซึ่งจะมีกระจกแล้วก็มองเห็นต้นไม้อยู่ข้างนอกก็ที่วางภาพไปก็จะเป็นแถวถ่ายออกแนวเป็น silhouette นิดนึงให้เป็นโทนขาวดำนะครับแล้วก็จะมี ห้องที่เป็นร้านอาหารก็จะมีห้องไวน์แล้วก็มีร้านอาหารฝรั่งนะครับซึ่งสองห้องนั้นเนี่ยพอดูไปรู้สึกว่าองค์ประกอบมันอาจจะเยอะไปรกไปนิดนึง แล้วก็จะมีตรงสวนข้างนอกเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันก็สามารถถ่ายทอด ความเป็นผู้หญิงแล้วก็สามารถที่จะขับกับ แบบได้ดีครับแล้วก็มีโซนที่เป็นบาร์ชั้นลอยข้างนอกนะครับซึ่งเราชอบโครงตรงที่มันมีเหมือน คล้ายๆโครงของรูปบ้านเป็นหลังคาแล้วก็เหมือนมีเส้นของผนังบวกกับลายฉลุที่เป็นลายต้นไม้มันก็บวก เส้นที่มันแข็งๆกับเส้นที่มันอ่อนอ่อนช้อยเนี่ยไว้ด้วยกันในภาพเดียวครับ
ผ่านจาก location ก็มาต่อกันที่ costume ที่จะช่วยบ่งบอกความเป็นคุณกีตาร์ปฏิญญากันบ้างแล้ว ว่าแต่วันนี้เราจะได้เห็นลุคไหนของดีไซเนอร์คนเก่งแห่งแบรนด์ปฏิญญากันบ้างไปฟังกันครับ
วันนี้ชุดที่เตรียมมาเนี่ยมีอะไรบ้างครับคุณเจ้า
ค่ะ จริงๆก็เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย
ครับ
ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่โครงเสื้อมันจะดู formal แต่เวลาใส่จริงอ่ะมันจะไม่ formal เพราะมันมีทั้งตัวที่เลื่อมมาค่ะ แล้วก็มีเป็น bra top ข้างใน แล้วก็กระโปรงเนี่ยจะเป็น drape หลวมๆนิดนึง ก็คือคอลเลกชันใหม่ของปฏิญญาค่ะ
ครับ
แล้วตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นเสื้อเหมือนโอบไหล่นิดนึงอะค่ะ แล้วก็นี่คือผ้าตารางที่บอกไว้ว่าเอามาจากเหมือน หน้าต่างของอพาร์ตเมนต์ที่ฝรั่งเศสนะคะได้ inspiration มาก็จริงๆแต่ว่า match กับกางเกง ซึ่งกางเกงทรงนี้เนี่ยความยาวมันก็จะเป็นเหมือนสี่ส่วนนิดนึง จะเป็นเอวสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งก็จะได้ลุคที่ดู casual แต่ก็ยังดูคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะลุคนี้นะคะก็จะเป็นลุคเดรสที่สามารถที่จะถอดซิปเนี่ยทำเป็นตัวเสื้อเดี่ยวๆแยกใส่กับอย่างอื่นได้
ครับ
แล้วก็ตัวกระโปรงเนี่ยก็สามารถใส่กับตัวอื่นได้ หรือว่าจะใส่รวมกันเป็นเดืรสนี่คือด้านหน้าเวลา
อ ม อันนี้คือด้านหน้าเหรอครับ
ใช่ค่ะ เวลาใส่จริงๆเนี่ยมันจะพอดี มันจะไม่ได้ดูโป๊มันจะเป็น
ครับ
แอบเห็นโชว์หน้าท้องนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะชุดสุดท้ายเนี่ยแต่ว่ามันเป็นเหมือนเป็น cocktail dress ซึ่งความยากของมันก็คือการซ้อนผ้าเนี่ยค่ะสองทบแล้วก็เย็บ ติดเข้าด้วยกัน แล้วความยาวเนี่ยมันจะเป็นความยาว range แบบใหม่นิดนึง คือไม่ได้ยาวลากพื้นหรือก็ไม่ได้สั้นจนเกินไป จะเป็นแนวสไตล์แบบสี่ส่วนอะไรเงี้ยค่ะซึ่งคอลเลกชันนี้ของปฏิญญาเนี่ยความยาวเนี่ยก็โอเคก็จะมีเดรสยาว
ครับ
อาจจะมีกางเกงขายาว แต่อีก range หนึ่งที่ต้าทำมาพิเศษก็คือประมาณ 4 ส่วนไม่ว่าจะเป็นทั้งกางเกงหรือว่าเป็นตัวเดรสที่เป็น cocktail dress อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ดีเลยครับเพราะว่าเมื่อกี้ที่คิดไปดู location มานะครับก็จะมีหนึ่งมุมเนี่ยจะเป็นตรงที่ตรงหน้าต่างตรงนี้ครับแล้วก็จะเห็นเหมือนมองออกไปก็จะเห็นสวนนิดหน่อยแล้วก็เป็นเหมือนอาจจะออกเป็นแนวเหมือน
ค่ะ อาค่ะ
silhouette เราๆอะไรเงี้ยนะครับคิดก็ว่า
ได้ค่ะชอบค่ะ
ชุดดำเนี่ยก็น่าจะเหมาะครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่มองไว้เนี่ยจะเป็น อยู่โซนด้านบนเป็นร้านเป็นบาร์ด้านบนซึ่งจะมีเห็นเป็นแบบเส้นสายบวกรวมถึงเส้นที่มันจะแข็งๆหน่อยบวกกับเส้นที่มันอ่อนช้อยก็น่าจะ
ค่ะ
ดูเข้ากับคอนเซปต์แล้วก็ดูเข้ากับเป็นตัวของแบรนด์ก็คิดว่าไม่งั้นก็เป็นอันนี้ก็ได้ครับเป็นมันก็จะเห็นเป็นพวกตารางรางแล้วก็เส้นสายมีการเล่นเส้นสายแล้วก็
ของแบรนด์ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
อีกชุดหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นลงไปถ่ายในสวนข้างล่างครับก็จะเป็น
อ๋อค่ะ
ธรรมชาติขึ้นมาหน่อยคิดว่าก็ไม่ ก็เป็นตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้นะครับ
ได้เลยค่ะ
คุณกีตาร์ว่าไงดีครับ
จริงๆสีขาวก็ได้นะคะเพราะสีขาวเวลาอยู่ในสวนแล้วมันก็จะดูสวย
สีขาวก็ดีนะครับ มันก็จะดูดีครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวดูว่าเราถ่ายชุด ตรงนี้กันก่อนตรงกระจกก่อนที่แสงจะหมดขอเป็นสีดำอันนี้ก่อนแล้วกันครับ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
โอเค
สำหรับชุดที่จะบ่งบอกความเป็นคุณกีตาร์ปฏิญญาแฟชั่นดีไซเนอร์สาวคนเก่งในวันนี้ ชุดแรกก็คือเสื้อ off shoulder สีดำดีไซน์สุดเก๋จากแบรนด์ปฏิญญาในคอลเลกชัน Autumn and Winter 2014-2015 ที่เพิ่มลูกเล่นความน่าสนใจตรงช่วงปลายแขนด้วยผ้าออร์แกนซ่าลายตาราง match เข้ากับกางเกงผ้าสีดำ4ส่วน ที่ดีไซน์ช่วงต้นขาและสะโพกให้มี volume เพิ่มความน่าค้นหาและน่าสนใจได้ไม่น้อยเลยครับ ชุดที่ 2 ชุดเดรสแขนกุดสีขาว ดีไซน์สุดเก๋ในคอลเลกชันล่าสุดที่แฝงไปด้วยความพิเศษในทุกๆ จุด เริ่มตั้งแต่ตัวเสื้อจีบทวิตระบาย และกระโปรงเดี่ยวที่สามารถรูดซิปขึ้นเพื่อโชว์เรียวขา หรือเพิ่มเสน่ห์ความเป็นผู้หญิงได้ตามต้องการครับ ชุดที่ 3 เสื้อบาร์ crop สายเดี่ยวสุดฮิตของแบรนด์ปฏิญญาที่ครองใจเหล่าเซเลบริตี้มากมาย ซึ่งครั้งนี้ได้ถูกนำมา mix and match ให้เข้ากันกับเสื้อคลุมผ้าออร์แกนซ่าลายตารางที่ตกแต่งขอบด้วยผ้าเหลื่อมเพื่อสร้างความ contrast ให้กับชุดนี้ให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งชุดนี้ก็มาพร้อมกับกระโปรงผ้าเหลื่อมสีชมพูพาสเทล pattern เก๋นี้น่าจะถ่ายทอดนิยามคำว่า Urban Elegant and Sensational ของเธอออกมาได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ ช่วงหน้าเตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะเราจะพาคุณไปดูการทำงานของคุณคิดคณะชัย เพื่อชมการกดชัตเตอร์ครั้งสำคัญของคุณกีตาร์ปฏิญญา เพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริงว่า Who are you?
มุมกำแพงที่มันมีลวดลายไทย ผสมกับลายเหมือนลายทาง stripe เนี่ยต้าก็ยังนึกอยู่แล้วเสื้อผ้าต้าเป็นลายมี texture เยอะอีกแต่ว่ามันจะได้ไหม
Who are you? คุณคือใครในภาพถ่ายของคุณคิดช่วงหน้าครับ การถ่ายภาพ portrait คือการถ่ายภาพเพื่อสื่ออารมณ์ ความเป็นตัวตนของคนคนนั้นออกมา ซึ่งการถ่ายภาพครั้งนี้ คุณคิดจะต้องมองให้ออก ดูให้เห็น และดึงความเป็นตัวตนของแขกรับเชิญคนพิเศษออกมาให้ได้มากที่สุด โดยปล่อยให้เขาเป็นในแบบที่เป็น เพื่อเราจะได้เห็นว่า Who are you คุณคือใครในภาพถ่ายนี้ ซึ่งมุมแรกที่คุณคิดเลือกไว้ก็คือมุมนี้ครับ
สำหรับคอนเซปต์ในวันนี้นะครับ หลังจากที่ได้คุยกับคุณกีตาร์เนี่ยก็รู้สึกว่าอยากจะถ่ายทอด ให้เป็นแนวที่ค่อนข้างจะออกธรรมชาตินิดนึง แล้วก็ดูเป็นผู้หญิงอย่างที่ คุณกีตาร์บอกว่าอย่างแบรนด์ปฏิญญาเนี่ยจะ represent คนที่คลาสสิกแต่ว่า ไม่ conservative แล้วก็มีทั้งความ อ่อนโยน แล้วก็ความเข้มแข็งในเวลาเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะให้กับการเลือก location เนี่ยเราก็จะดูเรื่องเส้นลายของ structure ขององค์ประกอบโดยรวม รวมไปถึงให้ match กับชุดที่เลือกมาครับ ดีเลยครับ ประมาณนั้นเลยครับ ลองบิดหน้ากลับมามองกล้องนิดเดียวครับ ดีครับ บิดหน้ากลับมานิดนึงครับ ดีครับ แล้วทีนี้ก็ลองเดินไปอีก2-3 ก้าวดีครับ เดินไปเรื่อยๆได้นะครับ ขอหันหลังกลับมานิดนึงครับ ดีสวยครับ เปิดไหล่กลับมาอีกนิดนึงดีครับ ดีสวยครับลองก้มๆมองลงข้างล่างเมื่อกี้สวยดีดีครับ ค้างไว้นะครับ ดีครับ ค้างไว้เลยนะครับ1 2 3ดีครับ ทีนี้ขอลองเดินหมุนๆแบบแถวๆนั้นทีนึง ดีครับ ดีครับ บิดหน้ากลับมามองกล้องนิดนึงครับ ดีสวยครับ ดีครับ ดีครับ1 2 3ดีสวยครับ หน้าบิดกลับมาหากล้องนิดเดียวครับ สวย1 2 3ขอเถิบมาเดินข้างหน้าหน่อยนิดนึงครับ ดีครับ ดีค้างไว้เลยนะครับ บิดกลับมามองกล้องนิดนึงครับ ดีสวยครับ ขออีก2รูปนะครับ เชิดค้างนิดเดียวครับ1 2โอเคครับ เดี๋ยวเชิญคุณกีตาร์เรามาดูรูปที่ถ่ายเมื่อกี้ดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ
ชอบรูปไหนบอกได้นะครับ
อย่างนี้ตาก็ชอบนะอันนี้ตาชอบ
อันนี้ก็สวยนะครับอันนี้ก็ชอบเหมือนกัน เดี๋ยวเรา crop เข้ามาได้
อันนี้ตาชอบเลยอ่ะ ใช่
อันนี้ก็เห็นเส้น
นะคะเห็นเส้น
สวยดีครับ
อันนี้ก็ชอบนะ
อันนี้ก็สวยนะ
คือจริงๆต้ามีความรู้สึกว่าต้าไม่อยากแบบเหมือนถ่ายแล้วโพสต์มากอยากเหมือน
ครับ
เห็น silhouette ทั้งเสื้อผ้าด้วยแล้วก็
ใช่ก็
อะไรอย่างเงี้ยสวยเลยค่ะ
ที่บอกให้แบบเดินไปเดินมาก็เลยอยากให้ดูเป็นธรรมชาติแล้วคิดก็ว่า เส้น silhouette สีดำ
เนี่ยอย่างเงี้ยแต่ก็ชอบ
กับ ตรง detail ตรงแขนเนี่ยมันก็สวยดีครับที่มันอยู่กับแสง
ใช่ค่ะ แต่ชอบรูปนี้เหมือนกันแต่ชอบรูปนี้เหมือนกัน
ผมชอบรูปนี้ ใช่รูปนี้ครับ
นะคะ
รูปนี้ดีครับ
เห็นพ้อง ให้คุณคิดตัดสินใจเลยค่ะแต่ว่า
อันนี้ก็ดีครับพี่ก็ชอบรูปนี้
ได้ ค่ะอันนี้ก็สวย
อาจจะเป็นประมาณ3รูปนี้ครับคิดว่าถ้าที่ดู แนวนี้
โอเคได้เลยค่ะ
ได้ครับ
สวยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุด
อีกชุดหนึ่ง
ไปถ่ายในสวนกันก่อนดีกว่าครับก่อนที่แสงจะหมด
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะโอเคค่ะ
โอเคครับ สำหรับชุดแรกนะครับก็เป็นชุดเลือกเป็นชุดสีดำเพื่อจะถ่ายแบบเป็น silhouette บน หน้าต่างที่มันใหญ่ๆแล้วก็มองออกไปก็จะเห็นเป็นต้นไม้ อยู่ใน background นะครับแล้วก็ ให้คุณกีตาร์เนี่ยเหมือนเดินไปเดินมาหมุนไปหมุนมาเพื่อที่จะได้ silhouette ที่สวยงามแล้วก็ได้ movement ของเสื้อผ้า แล้วก็ รวมไปถึง detail ที่เป็น มีผ้าที่มันโปร่งแสงแล้วก็เป็นลายตะข่ายอยู่ตรงแขนเสื้อมันก็จะ อยู่กับกระจกที่มีแสงเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้เสื้อผ้าดูสวยดีครับแล้วก็ ด้วยแสงที่ใช้กับเสื้อผ้าโทนสีดำก็ทำออกมาเป็นขาวดำได้สวยดีครับจากที่ดูเนี่ยก็เหมือนคุณกีตาร์น่าจะชอบภาพที่ดูเผลอๆหน่อยดูเป็นแบบ หมุนไปหมุนมาเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มเราก็จับจุดได้ว่ามุมตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ work แล้วก็สำหรับทั้งตัวแบบเองแล้วก็อารมณ์ของภาพมันก็จะได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยใช้เป็นการ snap เอาตอนที่เดินไปเดินมาพอดีครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกที่ทั้งคุณคิดและทีมงานบอกว่าจะถ่ายมุมนี้แต่ก็มีความรู้สึกว่า เสื้อผ้าตั้มมันดูค่อนข้างแข็งๆนิดนึงดังนั้นเนี่ยเวลามันรวมกับ ฉากกระจกและข้างนอกเป็นสวนเนี่ยมันจะเข้ากันได้หรือเปล่าก็แอบรู้สึก ข้องใจนิดนึงเหมือนกันแต่พอเห็นภาพชัตเตอร์แรกที่กดแล้วก็มันดู รู้ได้เลยว่ามันเป็น combination ที่ไม่น่าจะเข้ากันได้อะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเราย้ายลงไปถ่ายในสวนกันครับก่อนที่แสงจะหมดเดี๋ยวลองไป test แสงดูว่าจะต้องมีการจัดไฟเพิ่มอะไรหรือเปล่าครับ แสงก็กำลังดีนะครับแบบ มันไม่แรงเกินไปแล้วก็จัดไฟได้แต่ว่าถ้าเกิดมืดกว่านี้เดี๋ยวก็จะไม่สวยแล้วครับต้องทำเวลานิดนึงครับ อันนี้ครับก็เดี๋ยวจะให้เป็นแบบ อยู่กับพวกต้นไม้ครับแต่ว่า
ได้เลยค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยมันดูแบบอ่อนดูแบบหวานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย pose อาจจะแบบนิ่งๆแข็งๆดูแบบ
โอเคได้เลยค่ะ
masculine หน่อย
ได้เลยค่ะ
ดีครับประมาณนั้นเลยนะครับ1 2มองกล้องมาได้นะครับ ดี หมุนไปมาได้นะครับดีครับสวย ทีนี้ขอลองลงไป step ไหมครับโอเค กลับมานิดนึงครับ โอเคได้ครับ ดีครับ สวยครับ ทีนี้ขอกลับขึ้นมานิดนึงครับ สวยครับค้างไว้นะครับ ดีครับ หน้าตรงกลับมาที่กล้องได้เลยนะครับ ดี ขอเชิดหน้าขึ้นนิดนึงดีครับ มองเลยผ่านไปเลยครับ ดีครับ ขอมองตากลับมาที่กล้องนะครับ ดีครับ เดี๋ยวขอจุดประมาณนั้นอีกทีนิดนึงครับ แล้วก็อารมณ์ประมาณนี้เลยครับ ตรงๆ นิ่งๆ ดีครับ ดีค้างไว้นะครับ ตามองกลับมาที่กล้องนะครับ ดีครับ ขออีก2รูปนะครับ มองกล้องนิดนึงครับ ดีครับหนึ่งเชิดหน้าขึ้นนิดเดียวครับ ตรงกลับมานี่มือด้านนี้รีแลกซ์นิดนึงครับ ดีครับ โอเคครับ